ครับ
เชียงรายหนึ่งเมตร
เรามาเริ่มข้อสองกันต่อเลยครับ ข้อสองป้องกันการแก้ไขเอกสารผู้ให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มข้อความลงในแบบฟอร์มได้อย่างเดียว โดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ครับ แล้วก็เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่รีวิวนะครับ แล้วก็ไปที่ Restrict Editing นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Allow Only This Time นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Everyone นะครับ แล้วก็กด Yes ครับ ครับ ในโจทย์ไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ กดโอเค ครับ ทีนี้เราก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้นะครับ แต่จะไม่สามารถลบข้อความก่อนหน้านี้ได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ